โอเค เหล
โอ
นี่ คัน้นี้ลายอีกคันนี้ลายก็จะไม่เหมือนกันเพราะ
โอ้นี่เป็นกล่องอะไรมะ กล่องนี้มีแต่รถไฟเหรอ
ยากเลย ยากกว่านั้นเนี่ย
โอ้ โอ้นี่รถไฟของมือสอง อ๋อนี่เป็นรางรถไฟ
อ้าว เป็นอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
สถานีก็เยอะเลย
พ่อแกะให้หน่อย
ฉากไงฉากสถานีโอ้นี่เนี่ยมีหัวลากด้วย
อ้าว
มีหัวลากรถไฟด้วยเนี่ย
โอเค เหลที่เจอ
โอ้เนี่ย มีนี่ด้วยนะตัวพ่วง หัวลากด้วย
พ่อมันติดไหมอ่ะ
รถไฟฟ้าชิงคันเซ็นหรือเปล่าเนี่ย
มันไม่ติด
ยังไม่ได้ใส่ถ่าน
อะไรทำไมยาวจัง
อ๋อนี่น่าจะเป็นแบบคันใหญ่
วิ่งบนรางได้ไหม้
โอ หัวลากเรามีเยอะเลย นี่ก็มีหัวลากโอ้สีเหลืองจากรถไฟชิงคันเซ็นเหรอสีเหลืองเหรอเนี่ย
ทำไมมันไม่มีปุ่มเปิด
โอ้ อันนี้มันเป็นตัวพ่วงไม่ใช่หัวลากเห็นไหมเป็นประตูเปิดได้ใช่ไหม นี่ไงมันต้องเลื่อนอย่างนี้เนี่ยข้างหน้าเนี่ย มาดูเลื่อนเข้าไป มันเลื่อนออกมามันก็เป็นตัวล็อก เปิดเครื่องมา
ทำไมมันขึ้นไม่ได้ อ๋อสไลด์
หลังรถกระบะไง
ใช้วิธีหยดปูนแบบใหม่
นี่แบบ โม้ปูนโหลดขึ้นไปเหรอ
ใช่ ใช้วิธีโม้ปูนแบบใหม่ ไม่ดู ไม่จับใช่ไหม มีวิธี โม้ปูนแบบใหม่
ข้างใน อ๋อลูกบอลกลมมันขึ้นเหรอ
มันไม่ได้ มันไม่ลง
ช้าๆเห็นไหมท่อตากมันข้างนอกอยู่มันยังไม่แห้งท่อซักท่อรางเลย เดี๋ยวให้มันแห้งเรามาหมุนโม่ปูนใหม่นะ <coughs> ว้าย
จอดจอดจอด
รถจอดกินข้าวก่อนป้า
เอาสีเขียวลงได้ด้วยพ่อ
เหรอ โอ้ ฉันจอดรถซิ่งเลย
น้ำนี้ร้อนดันเหลือง
ทำไมดันถอยกลับมาได้อ่ะโอ้สีแดงแรงเยอะ
สีแดงแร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  ดีเลย
ว้ายเท้าไปโดน
เอา จะ
มานะ
โอ้สมาร์ทฮาร์โอ้สมาร์ทฮาร์ เราผมด้วยสมาร์ทฮาร์สเปซฮาร์
ไปทีละกี่คัน
ทีละสอง สอง
ให้วิ่งกี่รอบจะวิ่งกี่รอบว้าว คันใหญ่ก็ติดนะสิคันใหญ่ก็ติด สะพานนะสิ คันใหญ่ต้องขึ้นไว้ข้างบนเลยแล้วบรรทุกใหญ่แล้ว
งั้นคันใหญ่จอดหลังก็ได้ คันใหญ่จอดอ้าว คันใหญ่เป็นอะไร
คันใหญ่ล้อไม่
งั้นถ้าล้อไม่ดีก็จอดบนนี้
โอ้
ก๋วยเตี๋ยวก็ไม่รอด
รถก๋วยเตี๋ยวก็รอดไม่ได้
รถไฟแดงจะไปแรงง่ายง่ายลงความพี่ ใจรอพี่ก็จะใส่
โอ้รถก๋วยเตี๋ยวก็จอดเนี่ยครับ
รถก๋วยเตี๋ยวจอดชั้นเดียวเลย
ข้างบนเป็นรถบรรทุกนะโอ
โอเคไม่มีใครมา
้
ผมกลัวว่าสะพานมันพังเนี่ยมันเยอะมาก
โหมีอะไรบ้างเนี่ย รถซิ่งก็มีรถกระบะก็มีรถบรรทุกก็มี
ก็ถ่าย เขาเข้าไปในเนี่ย
โอ้มีรถเลสซิ่งซ่อมอยู่ในนี้ครับ
เป็นรถโค้งกับรถปลา
ซ่อมอยู่ในโชว์รูม
เก็บขยะก็จุดๆโอเค รถแต่งสไตล์ญี่ปุ่น
รถบัส ไหนอ่ะให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ
นี่
นี่โอ
คัน้นี้ลายอีกคันนึงลายก็จะไม่เหมือนกันเพราะว่านี้มีไฟ
ลานกระจกหักไว้ครับกระจกมองข้างหัก เดี๋ยวรถบรรทุกแต่งซิ่งญี่ปุ่นนะครับเนี่ย โอ้ข้างหน้าสวยเลยไหนลองวิ่งสิ
ลองขุดบ่อปลา มันไม่ไป
มันพื้นไม่เรียบหรอกนี่ต้องมาวิ่งพื้นเรียบนี่คือถนน อ้าวล้อฟรี ไม่มีแรงแล้ว นี่
เขาคือกรรมการนั่นเอง
รถขายผลไม้ รถนี่มาคอยเชียร์ได้
พ่อคนนั้นเขามา ขายผลพ่อเขามา นี่
อ๋อเขามาเตรียมตัวแล้วเหรอ นี่เอามาเรียงตรงนี้เลยอย่างนั้นเพื่อนไม่เห็นในตรงนั้น
เห็นสิผมปูไว้ตรงนี้รถเขาจอดนี่
นี
สวยมากอย่างนี้
่
อ้าวพ่อระวังรถไฟตก รถไฟตกรางแล้ว
รถโม้ปูน แล้วขายผลไม้ด้วย ใช่นั่นให้วิ่งเข้าเส้นชัยนะใครจะวิ่งตรง
เอา งั้นผมติดแบบนี้ไว้ก็ได้ พ่อมีรถ
ใช่
พ่อไปเอารถ พ่อเลสซิ่ง เลสซิ่งเลสซิ่งนี่
เรซซิ่งมาเตรียมวิ่งเข้าอุโมงค์นะ
โอเค
เดี๋ยวอุโมงค์ เห็นไหมมีตะกั่วบาดจีแล้วผมซื้อมา
พ่ออันนี้คืออะไร
รถไฟคันหนึ่งนะ ที่อยู่ที่ทำงานพ่อ
พ่อเดี๋ยวผมไปเอามาเปิดก่อนผมว่ามันไม่น่าติด พ่อ สงสัยรอบนี้งานงอก มีงานที่ผมทำอีกแล้วเนี่ย โอ้พ่อ
เป็นแบบไหน เก็บของใส่ในนี้ก่อนลูก
อ๋ออันนี้ครับ
เก็บอะไรใส่นี้ก่อนนะ
โอเคครับพ่อรอแป๊บ ไม่ติด
มันก็มันเสีย ต้องซ่อม
งานงอกแล้วเหรอพ่อ พ่อเดี๋ยวผมหมุนตรงนี้ได้ไหมผมจะ
อย่าเพิ่งไปหมุนออกมาเดี๋ยวว่าพ่อยังไม่รู้ว่าตรงไหนมันเสีย
ผมว่าต้องเป็นข้างในแน่ๆผมอยากลองหมุน
เดี๋ยวแป๊บนึงผมเอาอะไรมา
สายไฟบัตรจี แม่ รถไฟอันนี้พ่อซื้อมาอีกคันนึงก็พังเหมือนกันงานพ่อดูดูแม่ หนูปวดหัว เยอะเยอะเกินเยอะปลาเลยเนี่ย มีรางทาน โอเค อุ้ยน้ำ
มาแผ่นรองสีเขียวพ่อไปไหนเห็นปะ
พ่อขอไปล้างมือกันนะน้ำมัน
อ๋อบับเบิ้ลด้วยเหรอ
น้ำมันเยอะเกิน น้ำมันเยอะเกินเนี่ย
ล้างบับเบิ้ลด้วยไหม
มือล้างแล้วค่ะ
เดี๋ยวขยี้ตา
พ่อทำไมอันนี้มันเป็นแบบ